โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
มาเข้าเรื่องนะคะ กำหนดการนะคะ จากหัวข้อนะคะ ได้ข่าวมาอีกแล้วนะคะ ข่าวจากอันการนั่ง <laughs> ส่องดวงธรรม <laughs> การนั่งส่องดวงธรรมนะคะ ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ มีการ เขาเรียกอะไรนะ ให้ทางเลือกของอีหยวกแล้วนะคะ จากทางนายอำเภอว่าสันดี ได้ยินข่าวมาว่ามีการช่วยเหลือแล้วก็ให้ทางเลือกนะคะ หาทางออกให้แล้วนะ หาทางออกให้อีหยวกแล้วนะตอนนี้นะ ค่ะ ซึ่งมีอยู่สองทาง ทางออกของอีหยวกตอนนี้มีอยู่สองทางนะคะ ทางฝ่ายปกครองนะคะ ทางฝ่ายปกครองนะคะ ได้มีการ เขาเรียกอะไรนะ เวียนหนังสือไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้บทสรุปแล้วนะ ได้บทสรุปกันแล้วนะคะ มีอยู่สองทาง พิจารณาการฟังนะ ทางแรกนะคะ คือ ยอมให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบบ่อน้ำมัน และก็จ่ายค่าปรับ คือหมายถึงต้องยอมเสียค่าปรับนะ อันนี้คือทางรอดทางแรกนะ ทางรอดทางที่สอง บ่รอดมั้ง อันที่สองนี่ <laughs> คือไม่ต้องยอมให้เข้าไปตรวจสอบ หรือไม่ต้องเจรจาใดๆ ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีไปเลย แล้วก็ไปต่อสู้กันไปเลย ต่อสู้กันเอง สองทางเลือก พี่โรสสวัสดีค่ะ นะ มีอยู่สองทางเลย <laughs> ใส่หาทางออกร่วมกัน มันก็ได้แค่นี้แหละ กูบอกไปแล้ว พูดไปแล้วว่าในมันผิดกฎหมายคือมันผิดกฎหมายค่ะ อยู่ที่ว่ามึงจะเลือกเอาข้อไหน เอาข้อแรก มันเลือกทางที่สอง เลือกทางที่สองไปเลย ต่อสู้ไปเลย มึงไม่ผิด มึงบอกมึงไม่ผิด ใช่ไหม ทางแรกอ่ะ มึงต้องอะไรนะ ต้อนรับขบวนขันหมากเข้าบ้านก่อน <laughs> ต้อนรับขบวนขันหมากเข้าบ้านก่อน นะ ให้เขาตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบปรับ ตามตรวจสอบว่าเจาะลึกเท่าไหร่ เจาะบ่อน้ำมันยังไง อันบ่ออยู่ในถูกสุขลักษณะไหม นู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะเปรียบเทียบปรับให้ แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับแบบ แล้วก็คือจบ นะ แต่ข้อสองน่าสนใจนะ ข้อสองมึงเอาเลย มึงไม่ผิดไง ข้อสองคือไม่ต้องให้เขาเข้าบ้าน ไม่ต้องให้เขาเข้าบ้าน ไม่ต้องให้เขาตรวจสอบอะไรนะ แล้วให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แจ้งความดำเนินคดี แล้วมึงก็ไปสู้เอาเลยที่ศาล มีสิทธิ์ชนะนะจ๊ะ <laughs> เหมือนที่เคยผ่านมาที่ 5 ไร่ไง มึงบอกมึงไม่ผิดมึงไม่ผิดไงมึงอาจจะชนะก็ได้ เลือกข้อ 2เลยนะ ตอนนี้นะคะ ทางอำเภอนะได้ประสานมายัง เขาเรียกอะไร ผู้นำหมู่บ้าน <coughs> ได้ประสานมายังผู้นำหมู่บ้าน ให้ผู้นำหมู่บ้านนะมาเอาคำตอบคือ มาเอาคำตอบว่าจะให้เขาเข้ามาตรวจ หรือจะให้เขาแจ้งความดำเนินคดี คักบอบาดนี้ <laughs> ทางออกร่วมกัน <laughs> กูยังหัวเฮ็ดเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เออ นะ เขาหาทางออกอันร่วมกันเป็นยังไงคะ ค่ะ ขออนุญาตตัดตรงนี้นะคะ <laughs> เอาเลยค่ะ เออ ผู้นำยังโดนด่า นั่นละตอนนี้นะก็คือ ผู้นำจะต้องประสานไปยังเจ้าของบ้าน ที่ถูกร้องนะ ว่าจะยอมให้ตรวจสอบหรือไม่นะ ตรวจสอบหรือไม่ และถ้าไม่ยอมก็แจ้งไปทาง <laughs> แจ้งไปทางผู้บังคับบัญชานะ แจ้งไปทางผู้บังคับบัญชา แล้วผู้บังคับบัญชาก็จะแจ้งไปกับหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนมา ว่าเขาบ่ให้เข้าเฮือนเด้อ เออ ซุมเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดไปจังซี่แหม <laughs> เขาก็อยากดำเนินคดีแหละ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันที่จริงแล้วหน่วยงานเขาไม่ได้อยากดำเนินคดีกับประชาชนหรอกนะ เขาก็อยากไกล่เกลี่ย เขาก็อยากหาทางออกให้ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงอะไร พูดคุยกัน ให้ความรู้ ค่ะ เออ แต่นี่บ่ยอมคุยไง เออ อยากคุยอันคนที่สูงกว่าเป็นจังไดล่ะคะ เออ เป็นจังได ก็มีความหมายส่ำเก่า นะ ก็มีความหมายส่ำ <laughs> เขาก็ใส่ใจมากนะคะ ท่านนายอำเภอใส่ใจมาก รีบนะคะ รีบที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เรานะคะ ถ้าสมมุติว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ประโยชน์ก็จะอยู่กับชาวบ้านทุกคนค่ะนะคะ ผิดก็คือผิดค่ะ นะ เออ การแก้ไขปัญหา อันนี้คือถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายนะคะ เออ <laughs> เออ นะ ก็ต้องเป็นจังซี่ละ ที่พวกกูโดนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นะ เขาก็เปรียบเทียบค่าปรับไปบ่เกินหรอก 20,000 น่ะนะ เออ น้อยมากก็ขึ้นอยู่กับบ่อน้ำมันของมึง ค่ะ เออ อายเด้ <laughs> แบบนี้บ่ได้เป็นผู้นำ บ่ ข้อยบ่อยากเป็นดอกผู้นำผู้นำ <laughs> อยู่ซื่อๆ ดีแล้ว ไปเป็นให้คนซังเด้ ข้อยบ่ได้มักเด้อ <laughs> นะ เห็นไหมทุกวันนี้ผู้นำทำวางตัวลำบากมาก <laughs> นะ เฮ็ดหยังก็บ่ เดี๋ยวถืกใจผู้นี้ก็บ่ถืกใจผู้นี้อีก เออ นะ <coughs> ผยองพ้องขนหลาย เออ นะ และตอนนี้นะคะกำหนดการนะคะ ก็จะมีการเลื่อนนะ คือจะต้องรอคำตอบ รอคำตอบว่าจะยอมให้ขบวนขันหมากเข้าบ้านหรือไม่นะคะ ตรงนี้ <laughs> เออนะ โดยมีผู้นำ มอบหมายให้ทางผู้นำนะคะ เข้าไปสอบถามนะคะ ว่าจะยอมให้ขบวนขันหมากเข้ามาหรือไม่ ถ้าไม่ให้เข้ามาเขาก็แจ้งความดำเนินคดีไปเลยค่ะ แล้วก็ไปต่อสู้กันบนนู่นล่ะศาลไคฟงพุ้นล่ะ นะ ว่าบ่ต้องยอมดอก อุ้ย จังใดก็คือสิทธิหลายกว่าหมู่อยู่แล้ว เออ ไม่มีหมายอย่าเข้ามานะ เออ อะไรแบบนี้ เขาบ่มีหมายดอกแต่เรื่องแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ไม่เป็นอะไรที่เรื่องใหญ่ เออ จะต้องมีหมายอ่ะ เออ นะ ถ้าจะยังจะถามหาหมายก็ไปคุยกันที่ศาลไคฟงเลยจ้า ถ้าเป็นแบบนี้นะ ใช่ไหม <laughs> อยู่แบบนี้แหละ ด่าไผก็ได้ตัวแม่น <laughs> เป็นผู้นำเฮ็ดหยังก็บ่ได้แม่นจ้า เราเก่ง ใช่ อย่ายอม อย่ายอม เราเก่งอยู่แล้ว เออ นะ ดังนั้นอาทิตย์หน้านะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่า นางจะยอมให้ขบวนขันหมากมาสู่ขอหรือไม่นะ ต้องรอคำตอบนะคะ จากทางผู้นำนะ แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชา แล้วผู้บังคับบัญชาก็จะไปประสานแจ้งไปกับทางหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ เออ นะ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับผู้นำแล้วค่ะ จะให้ใครไปเจรจา จะให้ใครไปถาม หรือจะไปถามเอง หรือจะอะไรยังไง สิบ่ถืกด่า <laughs> หน้าหงายออกมาบ่ <laughs> เออ นะ ก็จะไปถูกด่าหน้าหงายออกมาบ่ โอ้ยค่ะ เก่งหลายเนาะสม ค่ะ เก่งแฮง เก่งหลาย โอ้ย สิทธิหลายกว่าหมู่หมด เขามาเจรจา เขามาพูดคุยแทนที่จะคุยกับเขา บ่จ้า ต้องมีหมายนะจ๊ะ เออ ถ้าใครเข้ามาไลฟ์สด ไลฟ์สดโชว์นะ มันเว้าบ่ ก็ไล่ไปแล้ว คันละเมิดเขาก็ฟ้องเท่านั้นตัว <laughs> เออ นะ อยากได้หมายก็เลือกข้อ 2 ถ้าอยากได้หมายก็เลือกข้อ 2 แม่น ถามหาหมายหลายก็เอาข้อ 2 แหละเนาะ อยากได้หลายหมายน่ะนะ นะ อยากได้หมายอ่ะก็เลือกไปเลยข้อ 2 เดี๋ยวได้แน่ ได้ซองแน่ ใช่ไหม <laughs> เออ เออ